ไสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับข้าพเจ้าในส่องมีนาผ้าม่วนเนาะเมื่อเนี้ยข้าพเจ้ากันจะผ้ามู่เพื่อนทุกทุกคนนอะไปรอของกระป๋อมกลับหาไข่หมดแดงเนาะพี่น้องเนาะคือเป็นอาหารตามฤดูกาลเป็นอาหารทองถิ่นหนาของหายากที่สุดอันนี้คือนัากล่ากระป๋อมเนาะสองคนเอออาหารหมดแดงน้าเด้อ มังห่างหมดแดงเนี่ยพ้ามี่เปว่าแดดเนาะแดด้าตอนแดดมันจะเสีนี่เออ,สอะสอยนยน้องเส็ยนล้วเนาะเสียนป็นกำลงังจะเอานี่เสียนวันเนี่เยเกยบ้อยหรือเปล่านาะ เรียบร้อยเสยเอาเอา,เอาโอ้ยเ <laughs> กือบคุณจะขาดเสยเฮยเคยังไเลยดิบม <laughs> ดดดั้เดินๆอ้ใช่แสดง <laughs> บอกพี่น้องตะป้อมเสียน,น,นี่ โตเฮาวคุบ oh, วังกีเน่เ oh, น่เนเนได้แไรเนี่ผลซีมือเซียนไม่น่าไรหดอกนอนอีกตัวหนึ่งนอนหนึ่งนอนเซียนวันกำลังจะของเนาะถึงพุ่นของเราโอ้เด้เด้เด้บักยิ่ยยี่หน่อยโอ๊ยมักขี่ลายตายแท้เอามามาไม่ของเขาเซ็นได้หรือมัเอาถือกล่องนี่ถือปิ้นมาหฮะหนายเพี่เอนนอนพี่นอนมักขี่ลายไล่เล็กหน่อยในของ ใช่ห e ่ะเอยู ừ, <ch> ่บนไหนบนไหนอ๋ไปแล้วไปแล้วยังจะไปแล้วจะไปสายไปบ่าแท้ไปได้ละได้ละพี่น้องเลย

<laughs> ได้โบได้โบอโอ้ยเสียนหน่อยนหนูปเปลืองเลยเด้เสียนหน่อยเนี่ยฮะไมีลูก่มีหเออมีก็ลงมาก่อนหมดไลายม,ม,มันมันแตกมันมีลูกสบายผี่น้องโอ้อแย่ยไปเบิ่งบนไม้เด้อเสียนหน่อยกำลังสิสังหารแล้วเนาะเพม่อนว่าเห็นอีกเพื่อนว่าบ่ได้ ไห้โมเด็งอากะป้อมก็ได้เพื่นอนว่าเรียบร้อยอย่าเอ้ยคนละคิดประตูใหญ่เอ้ยท่านผู้ชมเบิ่งนี่ท่านผู้ชมอย่าเอ้ยถกคิดตะแป้งนี่บบราเซียนวันเพื่อนอ๋เนาะทุกคนเซียนวันกำลังเสียแล้วเนาะเจียนบรเซียนวันเป็นได้โอ้ได้ได้ได้ เหตุเหตุผลฮาน่าต่ปสมนะเหียนบ่เสียนวันกำลังเสียดพนอโอ้ยขีหลายต้เสียด้เสียนวันเสียนน้อยทางไหนกันอันนี้เนาะเด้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 ุคางคุคางพุนเหตุผลเหน ออตะบุมตันี้เสียมตั้ี้ายเกินไปเนาะต้องให้่หนามาออกโตให้มัีอมตะนีเวยใช่แล้อ๋อ่เบลฟูซี่อเบียดม่นอยู่เบียนก็ใช่ใช่แล้วอ้าว ô tai kiếp cái thương của đạt đó. ôi cái <laughs> thương của đâu nó pin pin nó nó pin ôi bọc ba xỉ mẹ mọi người sắn tung mà แลน,นี่คุณดิต่างแม่มันตอบตัวสมไปเอาหนอทุกคนเสียนวันขี่ลายเกิดไปบัวทอเสียนน้อยเสียนน้อยโอ้ตับไรเห็นบ่นี่ใสน,นี้โลกตายเต็มเลาวพี่น้องหัาใจหน่อยชา,าไอ่เจตอนนี้เสียนวันกำลังขึ้นเนาะห้างบัแดงห้างบัแดง โอ้ยไปบีบบางยังเด็ดลงมาโลดเออตายโอ้ไข่ลายเว้ยถิมเซคุถิมเซคุก็ตายอ,อ่ะน,นี่นี่พี่น้องจุ๊บจุ๊จุ๊บจุ๊จจจจจจจอ๋อมีเติบพี่น้องโอ้ยผู้ชมก็คือกระปอมที่เราได้มาเอา้ถ้าเมื่อบาดเห็ดก้อยแล้วจะให้เบิองเนาพี่น้องเนานะ ເຮົາເຮັດອາຫານແລ້ວເຮາຈະບິ່ງໄມ້ບນນປຮົຂອງດ້ຕີນๆກໍຍ້ໂໃຫຍສໃສ່ວກນ້າຍຮ

ما قصاه ما قصاه ما, أفعله؟ ما أفعله؟ أفعله؟ أفعله؟